โอเค เรามาพบกับปัญหานี้ที่เราเจอกันมานาน ว่าทำไมเส้นตรงสองเส้นที่ตั้งฉากกันเนี่ยต้องมีความชันที่เท่ากับ-1อ่ะครูให้เส้นตรง L1 กับ L2 เนาะตั้งฉากกันแล้วเรามาพิสูจน์กันว่าทำไมมันจะต้องมีความชันเท่ากับ-1โดยการพิสูจครูให้ L1 เนี่ยมีมุมเอียงเป็นมุมเซตา1และมีความชันเท่ากับ A1 และมุม L2 มีความมุมเอียงเป็นเซตา2แล้วมีความชันเป็น M2 ใช่ไหมไอ้ L1 ตั้งฉากกับ L2 เราจะได้ว่าความชันของ L1 ที่เกิดขึ้นมันคือ M1 เท่ากับ tan เซตา1ซึ่งมันเป็นมาได้ยังไงเราไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้เลยนะที่ครูลงไปอ่ะโอเคและ M2 ที่เกิดขึ้นมันเท่ากับ tan เซตา2ซึ่งในที่นี้เราจะได้ว่าเซตา1เซตา1ที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับ90เซตาบวกด้วยเซตา2ซึ่งเซตา1ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมุมเนี้ยจะมีค่าเท่ากับ90บวกด้วยเซตา2 90บวกด้วยเซตา2นะซึ่งเราจะ take tan เข้าไปเราจะได้ว่า tan เซตา1ที่เกิดขึ้นจะมีค่าเท่ากับ tan 90เซตาบวกด้วยเซตา2ซึ่งในที่นี้เราจำได้ไหมว่า co-function tan ที่เกิดขึ้น tan ของ90เซตาลบกับ a ซึ่ง tan ที่เกิดขึ้นจะเป็น co-function กับอะไรจะเป็น co-function กับ cot ใช่ไหม tan ในที่นี้จะเป็น co-function กับ cot ซึ่งจากภาพจากข้อมูลที่โจทย์ให้มาเราจะเห็นได้ว่า tan ที่เกิดขึ้นจะตกอยู่ในจตุภาคที่2ซึ่ง tan ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีค่าเป็นลบมันก็จะได้ลบ cot ที่เกิดขึ้นก็คือ cot เซตา2ซึ่ง tan เซตา1ที่เกิดขึ้นเราจะได้เท่ากับลบ cot เซตา2ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ1ส่วนด้วย tan เซตามันจะ cot ที่เกิดขึ้นมันจะได้เป็นเท่ากับตัวนี้ฉะนั้น tan เซตา1คูณกับ tan เซตา2มันจะมีค่าเท่ากับลบ1 ใช่ไหม ซึ่งเราทราบแล้วว่า tan เซตา1มันคือ m1 tan เซตา2มันคือ m2 มันมีค่าเท่ากับลบ1สรุปได้ว่า นั่นคือความชันที่เกิดขึ้น ในกรณีที่เส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกัน จะส่งผลให้ความชันที่เกิดขึ้นคูณกันแล้วได้เท่ากับลบ1ในที่นี้ทฤษฎีขาไปนะ ต่อมาเราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีขากลับกัน เราจะมาพิสูจน์ทฤษฎีขากลับกันนะ ในทฤษฎีขากลับเมื่อกี้ เราได้แล้วว่า m1 ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันคูณกับ m2 แล้วมันมีค่าเท่ากับลบ1ซึ่งมันเป็นผลขยายมาจาก tan เซตา1คูณกับ tan เซตา2แล้วมันมีค่าเท่ากับลบ1ใช่ไหม ซึ่ง tan เซตา1มันจะมีค่าเท่ากับลบ1ส่วนด้วย tan เซตา2ฉะนั้นเราจะให้เซตาเป็นมุมที่ L 1 กับที่ L 1ทำกับ L 2 L 1ทำกับ L 2เราจะได้เซตาที่เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับเซตา1ลบด้วยเซตา2ฉะนั้นเรา take tan เข้าไปจะได้ว่า tan เซตาที่เกิดขึ้นเนี่ยมีค่าเท่ากับ tan เซตา1 tan เซตาเซตา1ลบด้วยเซตา2ซึ่งสูตรผลต่างของ tan จะได้ว่า tan เซตาที่เกิดขึ้นมีค่าเท่ากับ tan เซตา1ลบด้วย tan เซตา2ส่วนด้วย1ลบด้วย1บวกด้วย tan เซตา1คูณกับ tan เซตา2ใช่ไหม ซึ่ง tan เซตา1คูณกับ tan เซตา2เนี่ย มีค่าเท่ากับลบ1เมื่อมันมีค่าเท่ากับลบ1เนี่ย จะเนื่องจาก tan เซตา1คูณกับ tan เซตา2เนี่ย มีค่าเท่ากับลบ1และเซตาที่เกิดขึ้นต้องมากกว่า0น้อยกว่า180เนื่องจาก tan เซตา1คูณกับ tan เซตา2จะต้องมีค่าเท่ากับลบ1และ0น้อยกว่าหรือเท่ากับเซตาน้อยกว่าหรือเท่ากับ0น้อยกว่าหรือเท่ากับ180เซตาเดี๋ยวครูขอย้ายนิดนึง ดังนั้นจะได้ว่าดังนั้น 1 บวกกับ ก้อนเนี้ยก็คือ tan เซตา1บวกด้วย tan เซตา1ที่คูณอยู่กับ tan เซตา2ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ0ใช่ไหม ส่งผลให้ แทน เซตาที่เกิดขึ้นเนี่ย หาค่าไม่ได้ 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 นั่นคือเมื่อแทนที่เกิดขึ้นหาค่าไม่ได้ ก็จะทำให้ว่า L1 ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตั้งฉาก กับ L2 ซึ่งแทนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันหาค่าไม่ได้ ใช่ไหม มันหาค่าไม่ได้ที่จะทำให้แทนเซตา1กับแทนเซตา2ที่เกิดขึ้นเนี่ย ซึ่งเราทราบแล้วว่าส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ0พอส่วนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีค่าเท่ากับ0มันก็ไม่สามารถทำให้แทนเซตาที่เกิดขึ้นเนี่ยหาค่าได้มันเลยส่งผลให้ L1 ที่เกิดขึ้นเนี่ย ตั้งฉากกับ L2 โอเคไขข้อสงสัยได้แล้วเนาะว่าทำไมเส้นตรงสองเส้น ที่ตั้งฉากกันต้องมีความชันที่เท่ากันซึ่งครูพิสูจน์ทั้งขาไปและขากลับให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอกันคลิปต่อไป